ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ก้าวไกลนะครับกับท่าทีเรื่องของสปกนะครับ4-01นะครับที่ออกและเป็นข้อพิพาทณตอนนี้อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้นะครับการออกสปก4-01แล้วเป็นข้อพิพาทระหว่างครับกรมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับที่ไปออกสปกแล้วไปทับซ้อนพื้นที่ของเขาใหญ่เนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็เป็นที่ข่าวโด่งดังนะครับเรียกว่าคนออกมาตั้งคำถามแล้วก็คุณชัยวัฒน์เองนะครับที่เป็นผอ.อุทยานเนี่ยก็ได้ออกมานะครับพูดถึงเรื่องนี้และก็มีการบอกว่าภายใน 30 วันเนี่ยนะครับจะต้องถอนหมุดสปกนะครับออกจากกรมป่าไม้ทั้งหมดนะครับที่มีการบุกรุกเข้ามาซึ่งแน่นอนครับว่าตามที่เราทราบนะครับตามที่ประชาชนทุกคนทราบเนี่ยก็คือสปกนะครับออกมาเพื่อที่จะหาพื้นที่ ให้กับนะครับชาวบ้านหรือว่านะครับชาวบ้านหรือราษฎรหรือเกษตรกรเนี่ยที่ต้องการพื้นที่ทำมาหากินและตัวเองไม่มีพื้นที่ในการทำมาหากินก็หาที่นะครับที่มันเป็นพื้นที่ที่เรียกว่านะครับเป็นพื้นที่นะครับที่ไม่ใช่ป่าแล้วนะครับเป็นพื้นที่ที่เป็นว่างนะครับเป็นพื้นที่อะไรพวกนี้แล้วก็มาจัดสรรนะครับเพื่อให้ประชาชนได้ทำการครอบครองเอาไว้เพื่อทำเกษตรกรหรือเพื่อเอาไว้ทำมาหากินนะครับแต่เงื่อนไขนะครับทั้งหมดเนี่ยถ้าดูแล้วนะมันเป็นเงื่อนไขที่บอกได้เลยครับว่าต้องเป็นเกษตรกรตัวจริงและคนที่ทำเกษตรกรตัวจริงถึงจะได้รับที่นี้ไปนะครับแต่ก็อย่างที่บอกก็ยังงงว่าเอ๊ะถ้าจะให้ประชาชนเอาไปพื้นที่ไปทำมาหากินช่วยให้ประชาชนทำมาหากินเนี่ยทำไมจะต้องโอ้โหให้สูงสุดถึง50ไร่ด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าพอเรื่องนี้ เรื่องที่สปกนะครับของโคราชเนี่ยที่มีออกการทับที่เขาใหญ่ที่เป็นที่ประเด็นร้อนกันขึ้นมาเนี่ยก็มีการขุดแล้วก็มีการคุยแล้วก็มีการนำเสนอข่าวออกมาว่านะครับคนที่ได้สิทธิ์จากสปกนั้นกับไม่ใช่คนในพื้นที่นั้นๆนะครับไม่ใช่คนในพื้นที่นั้นๆเป็นคนในอีกพื้นที่หนึ่งบางคนเนี่ยเป็นอีกคนละจังหวัดเลยและที่สำคัญนะครับว่าที่สำคัญนะครับคนที่ได้นะครับเอกสารสิทธิสปกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเกษตรกรไม่ได้ทำอาชีพเกษตรกรเลยซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็เป็นคำถามว่าเอ๊ะในการออกที่ดินของสปกเนี่ยมันมีพิรุธอะไรหรือเปล่ามีข้ออะไรผิดสังเกตหรือเปล่าหรือบางทีเนี่ยนะครับที่ของสปกที่ไปออกนะครับอยู่ในบนเขาหินปูนนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเขาหินปูนเนี่ยถ้าเราดูทำเล ดูทั้งหมดแล้วเนี่ยมันไม่น่าที่จะทำ เกษตรได้ ครับมันไม่น่าที่จะทำเกษตรได้มันไม่น่าทำเกษตรกรรมอะไรได้เลยนะครับนอกจากว่าเป็นวิวที่สวยนะครับบรรยากาศดีนะครับเหมาะสำหรับการสร้างรีสอร์ทสร้างบ้านพักสร้างอะไรพวกนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับทางปากช่องหรือโคราชเองนะครับที่เนี่ยมันเจริญเข้าไปนะครับมันก็จะมีถนนหนทางเข้าไปมีมอเตอร์เวย์เข้าไปมีอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนนะครับพวกนายทุนทั้งหลายเนี่ยจะหวังเข้าไปนะครับที่จะกอบโกยนะเพราะมันเป็นขุมทรัพย์มหาศาลทันทีนะครับเรื่องของที่พักเอ่ยโรงแรมเอ่ยรีสอร์ทเอ่ยร้านอาหารนะครับสถานที่ท่องเที่ยวทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ที่ดินตรงนั้นแพงแต่ที่สำคัญมันยิ่งกว่านั้นก็คือว่าวันนี้นะครับที่ดินของสปกทั้งหมดที่มีการออกทั่วประเทศเนี่ยมีการออกให้กับประชาชนจริงๆหรือเปล่า มีการออกให้กับราษฎรจริงๆหรือเปล่า มีการออกเนี่ยนะครับเพื่อเป็นวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนไปทำมาหากินหรือเปล่า หรือเป็นแค่เส้นทางผ่านหรือเป็นขบวนการนะครับที่ออกแล้วนะครับให้ผ่านมือประชาชนเสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายไปตกอยู่ที่กับนายทุนหรือเปล่า ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ประชาชนหลายๆ คนสงสัยนะครับ อย่างน้อยนะครับผมเองในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็สงสัยเรื่องนี้ และผมเชื่อว่าประชาชนหลายๆ คนก็สงสัยในเรื่องนี้นะครับในเรื่องนี้อยากให้ทำการตรวจสอบ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าทำการตรวจสอบเนี่ยนะครับกรรมาธิการที่ดินนะครับน่าจะเป็นการตรวจสอบได้ดีที่สุด เพราะกรรมาธิการที่ดินน่าจะเรียกเอกสารทั้งหมดนะครับของสปก.ที่มีการออกเนี่ยเอามาตรวจสอบ ว่ามีข้อพิรุธไหมมีข้อผิดสังเกตไหมอะไรไหมซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ท่าทีของกรรมาธิการที่ดินเนี่ยนะครับยังไม่มีท่าทีอะไรออกมายังนิ่งยังเฉยอยู่ ซึ่งแน่นอนครับตามที่เราทราบกรรมาธิการที่ดินเนี่ยก็เป็นของพรรคก้าวไกลนะครับพรรคก้าวไกลซึ่งแน่นอนครับปกติพรรคก้าวไกลถ้าเรื่องของประเทศชาติ หรือประชาชนเนี่ยพรรคก้าวไกลจะออกมาทันที แต่ตอนนี้รู้สึกว่าท่าทีของพรรคก้าวไกลจะเงียบไปหรือเปล่า จะเฉยไปหรือเปล่า จะนิ่งไปหรือเปล่า หรือเพราะว่ายังไม่มีใครไปร้องที่พรรคก้าวไกลหรือเปล่าพรรคก้าวไกลถึงไม่ได้มีนะครับกรรมาธิการพรรคก้าวไกล กรรมาธิการที่ดินพรรคก้าวไกลเนี่ยถึงนะครับยังไม่สามารถทำอะไรได้หรือเปล่า หรือกรรมาธิการพรรคที่ดินของพรรคก้าวไกลกำลังเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่หรือเปล่า หรือยังไงก็คงจะต้องรอท่าทีนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ อย่างที่เราทราบว่าวันอังคารนะครับ วันอังคารก็วันอังคารที่นะครับ27นะครับ ทนายอั๋นเนี่ยก็ไปจะยื่นที่กรรมาธิการที่ดิน ครับและก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีการนัดกันเนี่ยนะครับว่า จะรับนะครับเอกสารหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ ก็ทนายอั๋นก็คงจะต้องติดต่อนะครับทางกรรมาธิการที่ดินนะครับ ว่าจะทำการรับหนังสือได้เมื่อไหร่ หรือจะทำการรับหนังสือเปล่า แต่ว่าอย่างกับที่บอกว่าวันนี้ทนายอั๋นมีความรู้สึกว่านะครับก็เหมือนกับประชาชนหลาย ๆ คนที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะนะครับในเมื่อนะครับที่สปก.ที่โคราชเนี่ยนะครับที่โคราชที่ออกมาเนี่ยมันมีการที่ว่าออกเอกสารสิทธิ์แบบมีพิรุธนะครับ คนที่ได้เอกสารสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยมันก็มีพิรุธ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็เลยอยากจะให้ตรวจสอบสปก.ทั่วประเทศและย้อนหลังไปด้วยนะครับนะย้อนหลังไปด้วยว่าเอ๊ะการออกเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ย มันออกเอกสารสิทธิ์ตามกฎตามระเบียบหรือเปล่า หรือออกเอกสารสิทธิ์นะครับเพื่อนะครับเป็นการเอื้อประโยชน์กับนายทุนหรือเปล่า แล้วเอกสารสิทธิ์ที่ออกเป็นสปก. 4-01 เนี่ยให้เป็นพื้นที่ทำมาหากินทุกวันนี้ยังเป็นพื้นที่ทำมาหากิน หรือไม่ได้เป็นพื้นที่ทำมาหากินแล้ว หรือเป็นพื้นที่นะครับไปทำรีสอร์ทแล้วนะครับทำโรงแรมแล้วนะครับทำสถานที่ท่องเที่ยวแล้วทำร้านอาหารแล้วนะครับทำโรงแรมหรือรีสอร์ทอะไรพวกนี้หรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่คงจะต้องตรวจสอบว่าเอ๊ะที่ดินสปก.ที่ต้องการให้นะครับประชาชนไปทำมาหากิน เพราะว่าประชาชนเนี่ย ไม่มีพื้นที่ทำมาหากินก็เข้าใจอยากให้มีพื้นที่ทำมาหากินนะครับอันเนี้ยมันเป็นข้ออ้างหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่อยากให้มีการตรวจสอบเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าที่นะครับสปก.โคราชเนี่ยแล้วไม่ได้ไปทับที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นมาถูกต้องไหมหรือเปล่าครับหรือนะครับอุทยานแห่งชาติรู้เห็นเป็นใจด้วยเรื่องนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นมาแต่เนื่องจากว่าผอ.คุณชัยวัฒน์เองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ต้องปกป้องนะครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งเป็นมรดกโลกไม่ให้ใครมารุกล้ำได้อะไรได้ก็เลยมีการตรวจสอบพอตรวจสอบปุ๊บมันก็พบข้อพิรุธและพบข้อสังเกตซึ่งแน่นอนครับตอนนี้รู้สึกว่านะครับสองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และอีกอันหนึ่งก็คือกระทรวงทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับก็ได้มีการมาตกลงและก็มีการเจรจากันที่แรก2กระทรวงนี้นะครับก็โอ้โหฟัดกันเลยนะครับว่า เป็นของทางกระทรวงเกษตรนะครับสามารถออกสปก.ได้อะไรได้แต่สุดท้ายนะครับนายกรัฐมนตรีก็มีการเรียกเข้าไปพูดคุยพอเรียกเข้าไปพูดคุยแล้วก็รู้สึกว่าจะเงียบๆไปนะครับและก็เห็นบอกว่ามีการตั้งคณะกรรมการ ขึ้นมาเนี่ยเพื่อทำการตรวจสอบสปก.โคราชนะครับก็คือสปก.ที่ออกเนี่ยที่เป็นประเด็นเนี่ยนะครับแต่คำถามคือแน่นอนครับว่าเมื่อทำการตรวจสอบนะครับสิ่งหนึ่งซึ่งประชาชนอย่างผมก็ไม่มั่นใจว่า หน่วยงานตัวเองตรวจสอบตัวเองมันจะได้ประโยชน์อะไรนะครับส่วนใหญ่ก็คือหน่วยงานตัวเองตรวจสอบตัวเองสุดท้ายเรื่องก็เงียบสุดท้ายเรื่องก็หายแล้วก็ไม่ได้รับเอาคนผิดมาลงโทษซึ่งแน่นอนครับว่านักร้องต่างๆปกติแล้วเนี่ยจะออกมาร้องเรื่องนั้นออกมาร้องเรื่องนี้แต่เรื่องนี้กลับไม่มีนักร้องออกมาอันนี้มันก็น่าแปลกใจอยู่เหมือนกัน ครับน่าแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทั้งที่มีข้อมูลออกมาขนาดนี้การทำผิดขนาดนี้มีพิรุธขนาดนี้นะครับหลายๆอย่างนะครับก็อย่างที่บอกว่าคนคนเดียวนะครับได้นะครับถึงครอบครัวเนี่ยได้ไปแล้ว50ไร่เอาลูกมานะครับจะเอาลูกมาเพื่อจะ ถือครองที่ดินแต่ลูกไม่สามารถถือครองที่ดินได้ไปเอาสะใภ้มาถือครองที่ดินอีกนะครับแล้วคนที่ถือครองที่ดินได้ไปแล้ว1ครั้งครั้งที่2ก็จะได้อีกโอ้โหอะไรมันจะ พิรุธขนาดนี้อะไรมันจะชัดขนาดนี้แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับประชาชนหลายๆคนนะครับเชื่อมั่นและเชื่อใจการทำงานของพรรคก้าวไกลก็หวังว่าพรรคก้าวไกลคงจะไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังเพราะกรรมาธิการที่ดินเนี่ยเป็นของพรรคก้าวไกลนะครับก็น่าจะทำการตรวจสอบได้หรือถ้าบอกว่าตอนนี้ยังตรวจสอบไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีประชาชนร้องเรียนไม่สามารถตั้งเรื่องได้อะไรได้ก็คงจะต้องรอให้ทนายอั๋นนะครับยื่นเรื่องร้องเรียนเข้าไปนะครับและขอให้ทำการตรวจสอบว่านะครับสปก.ทั้งหมดทั่วประเทศนะครับที่มีการออกเนี่ยมีการออกตามกฎตามระเบียบหรือเปล่านะครับผู้ที่ได้รับสปก.ทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นชาวบ้านเป็นประชาชนที่เอาไปทำมาหากินจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นพวกนายทุนนะครับที่เข้ามาแล้วก็มีการเอื้อผลประโยชน์ซึ่งกันและกันหรือเปล่าและที่สำคัญนะครับสปก.ที่ออกไปบอกให้ไปทำเกษตรเนี่ย พื้นที่เหล่านี้ยังเป็นพื้นที่เกษตรอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหารที่พักผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดไปแล้วนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะเป็นไงอย่าลืมนะครับว่าการออกสปกเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิทธิ์นะครับที่สามารถที่จะแบ่งสรรจัดสรรนะครับที่ดินนะครับที่สามารถที่จะไปออกเอกสารสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นที่ธนารักษ์ที่อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ไปขอมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยออกให้กับประชาชนหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องติดตามกันและอย่าให้เรื่องนี้เงียบ และเหมือนกับว่าวันนี้นะครับเราในฐานะประชาชนก็คงจะต้องช่วยเหลือกันเองหรือเปล่าต้องมาช่วยกันนะครับส่งเสียงหรือเปล่าต้องมาช่วยกันทำให้เรื่องนี้เงียบหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกว่าสำนักข่าวต่างๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยทำข่าวนี้เท่าไหร่ไม่มีข่าวนี้ออกมาเท่าไหร่เท่าที่ควรหรือเปล่าทั้งที่เรื่องนี้บอกได้เลยครับว่ามันเป็นการทำลายประเทศชาติเลยมันคือการทำลายทรัพยากรของประเทศชาติเลยแต่เหมือนกับว่าเอ๊ะช่องข่าวต่างๆนักข่าวต่างๆไม่ค่อยจะสนใจไม่ให้ความสนใจหรือกลัวที่จะเจอตอหรือกลัวที่จะเจอนะครับผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะครับวันนี้ในฐานะที่ประชาชนร่วมกันเนี่ยก็ขอให้ทุกคนนะครับออกมาช่วยกันติดตามใครพูดไม่ได้ใครอะไรไม่ได้ก็แชร์คลิปผมออกไปว่าวันนี้นะครับประชาชนต้องการให้ทำการตรวจสอบสปก.ทั่วประเทศนะครับว่า นะครับมีการทุจริตหรือเปล่ามีการคอร์รัปชันหรือเปล่ามีการโกงกินหรือเปล่าและที่ดินสปก.ณตอนนี้ไปเป็นที่ดินของเกษตรกรหรือเป็นที่ดินของนายทุนกันแน่นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ